สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้เราจะมาเล่นหมาป่าเดียวดายกันนะคะ อะไรก็จะกดเข้าเกมกันไปเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหสักลาวะไม่อยากได้หรอก อืม ร้อยวันพันปีกว่าจะแบบกลับมาเออ เฮ้ย ปืนปืนอะไรดีอ่ะทุกคน เอาปืนโปรดเลยละกันอืม ไม่รู้จะตัวอะไรนะคะจะแมมมอสช้างน้อยอะไรเนี่ยอะไรก็ว่าไป เฮ้ยตั้ง ice wall ก่อนตั้ง ice wall skin ice wall อย่างเติมว่ะ ได้นะอีนี่ได้นะอีนี่ได้นะเอาเฮ้ย มันจะทำปฏิปฏิกิริยาอะไร ดูนะพวกเธอมันซ้ำศพฉัน ได้นะพวกเธอลูกแคนใครมาเก็บด้วยนะคะมารยาทนิดนึงเนาะเออ ชื่อกิ๊กอะไรนี่แหละเอออ่านเอา ได้นะอืมได้นะ มามาเปิด skill และเปิด skill และแปลงร่างและแปลงร่างและอืม <coughs> แป๊บนึงนะทุกคนเมื่อกี้แม่เรียกเราก็เลยต้องหยุดไออีอีอีพีอีพีอีพี ได้นะทำศพมาทำศพกลับไม่โกงเนาะอืม รอบที่สามใช้ปืนอะไรรอบนี้มันเลือกมันเลือกแก เชื่อสิยังไงแกก็ตายอยู่แล้วอย่า ระดับขั้นเทพอย่างฉัน ปืนอะไรเนี่ย ปาปาแอบมีกระตุกนิดนึงนะ เฮ้ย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 ติดติดติดเดี๋ยวมันจะเดินเองอะอยู่ดีมันเดินเองนะคะบางทีเนี่ยเออ กลัวมันหลอยอะ อืม น่าจะเป็นน้องบวชน้อยนะคะลูกแขนใครก็เก็บด้วยเนาะหรือว่าแบบหัวหน้าแขนนี้ก็ได้เนาะ หัวหน้าแขนสั่งสอนลูกแขนแบบนี้เออสุดยอดปะล่ะ ไอ้เนี่ย ยืนเออก็ขอซัดหน่อยนะคะ เออซ้ำศพมาซ้ำกลับ เขาซ้ำรอบเดียวแล้วสามร้อยรอบ คุณซ้ำจนหมดไม้ก็ เออเมื่อกี้จะกดท่าแต่ชอบกดซูมอยู่เรื่อยเลย มามา หัวเราะบอดี้แอมเฮาดอกอืม <coughs> เวลาหาไปเลยนะคะแล้วหาไปเรสเปตักสเปอร์ เอสเปอร์มิงซาซากิ อยู่นู่นอยู่นู่นแก แกนายอยู่นู่น มันเหรอ จริตจริตจริตแก damage สีขาวนะคะผม ใครอยากเล่นกับเราเตรียมเตรียมมือเตรียมใจมาเลยนะคะ ไม่ damage สีแดงเสมอต้นเสมอปลายนะ มารอบนี้แบบโอ้น่าเออมากเลยเล่นปืนอะไรดีเล่นปืนอะไรดี รอบนี้เราอาจจะกาก อืมเพราะไม่ถนัดปืนนะคะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำหน้าตาบอรอบาดหลังท่อวังใจน้องมัน <laughs> ผู้บาหน้าตาบอรอบาดหลังท่อบัง <laughs> ไปกันต่อเลยโอ้แบบแกอีนางคนนั้นมันแบบ มันแบบ ยังไงนะเออสไตล์ของฉันเรียกยังไงนะ อืมก็คือแบบสไตล์ของฉันเนี่ยจะเรียกว่าแบบ เอาเฮ้ยสไตล์ของฉันก็จะเรียกแบบยังไงอะ อืม จำไม่ได้แล้วก็คือแบบ เสลออะเออเสลอมากเลยเนาะแกโอ้เรส เนี่ยคือฉันก็ตายเนี่ยพวกเธอและดูนายค่ะเพื่อนก็ซ้ำศพฉันนะคะก็คือแบบยิงลมอ่ะเออ หน้าตาบอหลอบาหลังท่อวังใจน้องมันก็คือไม่ต้องเรียกว่าซ้ำศพเลยละแบบแต่สำหรับนางอ่ะฉันจะเรียกว่าซ้ำศพแต่สำหรับแต่สำหรับฉันเนี่ยจะเรียกว่าแบบเช็คว่ามันแบบตายหรือยังแบบ ก็คือ ตายหรือยังอ่ะเออแบบเผื่อมันแบบฟื้นขึ้นมาตายหรือยิงเราตายอีกอ่ะเออ คือยิงอะไรอย่างเจตนาที่เราต้องการอ่ะ เออดีนะไม่กดแบนก่อนอ่ะ <coughs> ตาบอลอบาลาทวังใจน้องมัน ก็แบบนางซื้ออาวุธป้องกันตูดอยู่นะคะอืม <coughs> ฉบับเรากับเพื่อนเรียกนะอาวุธป้องกันตูด ไอ้บอต้องไวนะคะทุกคน อันนี้เล่นผิดคนและไอ้หนู ไอ้น้องใจเย็น แบบเล่นผิดคนแล้วป้าเนี่ยเออโดนอีกแล้วเออ ไอ้น้องใจเย็น <coughs> ได้วอได้วอไอวอต้องไวนะไอวอต้องไวนะใครเล่นกับเรา เออต้องเล่นสไนเป็นด้วยนะคะใครเล่นไม่เป็นโดนฟาดเออแต่เราเล่นเป็นเนี่ยเออ มาอีกรอบรอบนี้ชนะแน่อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะรอบตัดสินแล้วนะ คืออาวุธป้องกันตูดก็คือแบบกระบอกหนักมาก <laughs> ไอ้น้องใจเย็น คือแบบ แบบจริตมิแกนอะ ฉันขอปั๊มยานางใจดีนะแกให้ฉันปั๊มยา นี่ฉันไม่ใจดีกับนางจ้า ก็รอบนี้ฉันจะไม่สามารถ ไม่มองเจ้าชายแต่เห็นเงาะเป็นทองเสียงมาไรเพื่อฉันไหมเห็นไหมฉันชนะ บอกแล้วฉันเก่งสไนเออ คันป่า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  คือ สักลาวาอีแหละอีสักลาวาอีอีอีอะไรนี่แหละเออ แกก็คือคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อก็คือมือดีเรายังไม่ได้อัญเชิญมือดีเลย เออเราอย่าลืมอัญเชิญมือดีนะคนแรกอะโอ้อันลืมอัญเชิญมือดีเพราะมือดีเล่นอยู่ นะคะ มามาเปิดอันนี้ skin โคแล้วโมโคกัน เออ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะใครอยากเล่นกับเราชื่อมีให้นะคะอยู่ใต้ อยู่ใต้อันนี้